เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Time Warrior สงครามข้ามกาลเวลาของมนุษย์ถ้ำกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้จบยุคอวกาศ และก็ได้เปลี่ยนไทม์ไลน์มาเป็นยุคสมัยใหม่ ย้อนกลับไปเป็นชนเผ่าที่ใช้กระดูกเป็นอาวุธ เดี๋ยวมาดูกันว่าในไทม์ไลน์นี้เราจะได้เจอกับนักรบแบบไหนกันบ้าง นี่ตอนนี้นะครับผมเจ้า warrior ของเราปลดล็อกเลยจ้า hunter ครับผม นักล่าใช้หอก แล้วก็นี่ หัวหน้าเผ่า หมวกนี่อย่างเท่เลยเพื่อน เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกันว่าแต่ละตัวนั้นจะเก่งขนาดไหนกันเถอะ เริ่มจากเจ้านักรบหอกกันก่อนเพื่อน เจ้าตัวนี้รับรองว่าเก่ง ดูสิโจ ประมาณ2หอกไม่ตายครับผม <laughs> โอ้ย สงสัยต้องมีสัก2ตัว จะได้ช่วยเพื่อน จิ้ม นั่นแหละ เริ่มจะดีครับผม ต่อไปก็ มาเตรียมใช้เจ้าหัวหน้าเผ่า จึ๊กจึ๊กเฮ้ยจึ๊กโอ้โห ตายไปหนึ่ง หัวหน้าเผ่ามาแล้วเพื่อน ใช้ขวานคู่กันเลยทีเดียว เฮ้ย ออกไปรับมือหน่อยเพื่อน โอ้โห ตาย แต่ว่าหัวหน้าเผ่านี่อึดจริงๆ อุ้ยอุ้ยควรจะมีตัวหอกคอยเสริมครับผม นั่นแหละ โอ้โห กระโดดฟาดสองมือ ดูสิไม่น่าจะเหลือเฮ้ย ขออีกหนึ่งตัว เรียบร้อย คราวนี้หัวหน้าเผ่าออกมาเยอะๆออกมาถึง3เผ่าพันธุ์กันเลยทีเดียว ต่อไปก็ นี่ ออกไปเลยเพื่อน hunter อีกสักหนึ่งตัว คอย support ด้านหลัง ถึงเวลาพังบ้านไม้ไผ่ของศัตรู หัวหน้าเผ่าทั้ง4ตัวนี้ จะไหวหรือไม่ เฮ้ย ลุมสกรรมมัน โจ โจ นั่นแหละ ตอนนี้เลือดเหลือแค่300ครับผม เฮ้ย อย่าเพิ่งออกมาเยอะ ไม่งั้นนี่ เดี๋ยวเราจะพ่ายแพ้ บ้านต้องแตกแล้วเพื่อน จังหวะนี้ อย่าเพิ่งทะลักออกมาเยอะ อุ้ย หัวหน้าเผ่าออกมาอีก ต้องรีบลุม นั่นแหละเพื่อน จัดการบ้านของศัตรู หมดไปอีกหนึ่งชนเผ่าโอ้โห นี่มัน เฮ้ย เป็นปราสาทอย่างนั้นเหรอเพื่อน จากยุคหินใหม่กำลังจะเป็นยุคสำริด Evolution ข้ามยุคสมัยไปยุคสำริด มีการค้นพบสำริดและนำไปสู่การพัฒนาเป็นเครื่องมือและก็อาวุธ ดูสิยุคสำริดของเรานั้นโอ้ใช้แต่อาวุธสำริดทั้งนั้น มีดาบธนูแล้วก็ใช้ขวานไปเลยเพื่อน ยุคสำริดของเรา นี่มีหมวกแบบสำริดด้วย เครื่องป้องกันอย่างแน่น ตัวนี้นี่ไม่แพ้แบบง่ายๆแน่นอน ดูซิจิ้ม โอ้โหอาหารตอนนี้ได้ค่อนข้างจะช้าผม ต้องรีบกันหน่อยเพื่อนมาจิ้มเข้าไปจึ๊ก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  อุ้ย กระหน่ำแทงครับผมพังซะเถอะ ดีปลดล็อกทหาร archer พลธนูยุคเดียวกัน แข็งแกร่งแน่นอนเจ้าพลธนูพลธนูออกมาแล้วจ้า ยิงธนูจึ๊ก เฮ้ย2 ดอกตายครับผมโคตรแรงถ้าแบบนี้เราน่าจะเก็บเงินได้เยอะ จิ้ม ช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ย โอ้โหโดนเสียบ อย่างแรง เอาละเพื่อนช่วยยิงจิ้ว จิ้ว เฮ้ยมีแต่นักธนูก็น่าจะได้เปรียบอยู่นะสำหรับยุคนี้โอ้โหนักธนูมาแล้ว โอ้โหตายคู่ครับผมมาแล้วจ้า หูยไอตัวนี้ พลธนูพอปราบไหวไหมเพื่อนโอ้โหโดนเสียบ เฮ้ยมี3ตัวนี่เอาอยู่ แต่ตอนนี้ถ้าทางจะไม่รอดครับผมโอ้โหเจอขวานนักดาบช่วยหน่อยเพื่อนเอ้ย เสียบเสียบ เอ้ยไม่รอดปลดล็อกนี่ Elite Warrior ทหารขั้นสูงออกมาเลยจ้าพลทหารใช้ขวาน โอ้ยโอ้ยง้างอย่างโหด นี่ตัวนี้นี่อึดสุด แล้วก็ นักรบขั้นสูง ตัวไหนก็มาเถอะ แม่จะฟันยับให้หมดโจโจ อุ้ยดูการง้างของมันสิโคตรโหดโคตรอันตราย <laughs> โจโจ ทีหนึ่งนี่โคตรโหด นั่นแหละออกมาสักประมาณ6ตัวนี่น่าจะอยู่ ตอนนี้ฟันยับฟันยับเลือดเหลือแค่600ครับผม เฮ้ยครั้งนี้มันต่อสู้ได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียว โอ้โห ป้อมปราสาทศัตรู ไม่น่ารอดครับผม นี่ เลือดเหลือแค่นิดเดียว ระเบิดไปซะ เฮ้ยนี่มัน บ้านแบบญี่ปุ่นซามูไรเอทครับผมเดินทางไปสู่ ยุคซามูไร โอ้โห ปราสาทบทกวีศิลปะการต่อสู้แบบเจริญรุ่งเรืองดาบคาตานะกลายเป็นอาวุธที่ถูกเลือกนี่ปราสาทยุคซามูไร มีซามูไรมีนินจาแล้วก็ทหารธนูขี่ม้าครับผมดาบคาตานะกับซามูไร นี่แหละอาวุธที่โคตรเท่ที่สุด จ้วงหัวหลุด แม่เป็นอาวุธที่ทรงพลังแข็งแกร่งจริงๆเป็นตัวที่อาวุธเท่สุดๆหัวหน้าเผาแล้วยังไงล่ะเพื่อน ฟันคอหลุด <laughs> มีแค่2ตัวก็เอาอยู่ตอนนี้พังซะเถอะ โอ้โห ป้อมปราสาทคราวนี้นี่เจอซามูไรหลายชีวิตถล่ม แม่ยุคที่สองสู้ไม่ได้ยุคสำริด ได้เวลาปลดล็อกนี่ archer หรือก็คือเจ้านินจา <laughs> ทำไมไม่เขียนนินจาไปเลยนะจะเก่งหรือเปล่าเจ้านินจา อุ้ยสู้กันตรงๆนี่ ซามูไร น่าจะได้เปรียบ แต่ถ้า เป็นการลอบสังหาร เจ้าซามูไรน่าจะโดน โอ้ยดาวกระจายสุดโหด ปามันจึ๊กเฮ้ยจึ๊กโอ้ย นินจาปะทะนินจา เจอชูริเคนหน่อยเพื่อน เสียชีวิตอุ้ยตัวธนูมาอีก เฮ้ยซามูไรออกมารับมือก่อน โอ้โหย แล้วเป็นธนูแบบโคตรใหญ่ครับผม อุ้ยธนูโคตรแรง ใจเย็น <laughs> ได้เวลาปลดล็อกนี่เลยจ้า ยาบุซาเมะอย่างนั้นล่ะเพื่อนมาแล้วจ้า พลธนูขี่ม้า จึ๊กหูยโคตรแรง เฮ้ยยิงนัดเดียวไส้แตกไส้ปริ้น <laughs> เอาละ ยิงไกลสุดๆแทบจะกลางแผนที่ครับผม เฮ้ยศัตรูออกมา ยิงแบบว่ากระจัดกระจายหน่อยเพื่อน อย่าให้มันถึงตัวอุ้ย รู้สึกการยิงธนูของเจ้าตัวนี้แม่ยิงได้อย่างรวดเร็วจริงๆโอ้ย ศัตรูแทบไม่ได้ออกมาให้เห็นเอาละเลือดเหลือแค่ 1,900 อุ้ย เฮ้ยออกมาเยอะเกิน เฮ้ย ซามูไรโคตรโหดโคตรแกร่ง ใจเย็น โอ้โหตัวธนูมาอีกเพียบ รีบช่วยกันหน่อย นั่นแหละเอ้ยเหลือแค่ไม่กี่ตัว เฮ้ยสุดยอด ทำได้ดีมาก <laughs> นี่มันยุคอะไรเอ่ยโอ้ย British Empire จักรวรรดิอังกฤษนี่เองข้ามไปเลยจ้า ดูสิจักรวรรดิอังกฤษอย่างนั้นเหรอเพื่อนใช้ดาบใช้ปืนแล้วก็ปืนใหญ่แต่คราวนี้ปืนใหญ่ค่อนข้างจะสวยกันเลยทีเดียวพลังดาบของทหารอังกฤษนี่จึ้งเข้าไปโอ้ยฟันช้าเล็กน้อย โฟ มีเครื่องแต่งกายที่ค่อนข้างจะแม่สวยงามดูเด่นเป็นเอกลักษณ์เดี๋ยวข้ามไปดูการต่อสู้ในยุคเดียวกันเลยละกันนะเอาละปลดล็อกนี่ไรเฟิลแมนออกมาแล้วจ้าหุยปืนอย่างสวย ดูการยิงหน่อยปุ้ง วิ่โคตรแรง เฮ้ยโอ้ย ยิงทีนี่เกือบหมดหลอด ต้องใช้ปืนใหญ่ถึงจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่เดี๋ยวต้องมาดู หรือว่าแค่ปืนยาวนี่ก็เอาอยู่แล้วนะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ปุ้งหู มีแบบว่าพลปืน3คนแล้วเพื่อน ช่วยกันยิง เฮ้ยอย่าให้ถึงตัวโอ้โห พลปืนมันออกมาแล้วรีบกำจัดเฮ้ย เหลืออยู่3ตัว นั่นแหละยิงฐานมันเลยเพื่อน ปืนใหญ่ออกมาแล้ว รีบยิงทิ้งโอ้ยเกือบ เฮ้ยโชคดีนะนี่ยิงไวแย่แล้วเพื่อนพลทหารมันออกมาเยอะ ค่อยๆอุ้ยฆ่าเลี้ยงตัว ใจเย็นโอ้โหแล้วปืนใหญ่ออกมาอีก ท่าทางจะไม่รอดนะผมเฮ้ยจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหปืนใหญ่ ยิงถล่มสุดโหดนะผม ว้าย โหดร้ายจริงๆปลดล็อกปืนใหญ่ปืนใหญ่ออกมาเลยเพื่อน คราวนี้แกไม่รอดแน่นอนโอ้ย ปืนใหญ่สุดโหดหลายกระบอก จะไปจ่อที่หน้าฐาน อุ้ยระเบิดตุมตามบุ้ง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  คราวนี้นี่ใครโผล่มาปุ๊บตายปั๊บ3ชีวิตนี้ ไม่รอดหรอกอุ้ยอุ้ยโหดโหดปืนใหญ่มันออกมาเพียบเลยเพื่อน โอ้โห ดีนะเนี่ยมีพลปืนคอยรับหน้า นั่นแหละเราจะได้กำจัดตัวหลัง ยิงเข้าไป เรียบร้อยฐานแตกโอ้สู้กับ ทหารแม่ป้อมทหารชัดเจนแน่นอนยุคแห่งสงครามโลกไปเลยเพื่อนโอ้โห ทหารแล้วก็ตัวปาระเบิดแล้วก็น่าจะเป็นปืนไฟสุดโหดครับผมเริ่มมาตัวแรกก็จะเป็น ตัวที่โจมตีระยะไกลเลยใช่ไหมปุ้ง หู โคตรแกร่งจริงๆเพื่อน <laughs> มาแล้วจ้ายุคทหารแล้วก็นี่แกรเนตของเรายิง2ทีตาย ฝ่ายศัตรูนี่น่าจะต้องยิงเยอะ ทหารยิงปืนปะทะกันโอ้ย อุ้ยโอ้ย ตอนนี้ยิงกลับ แล้วก็ นี่เก็บเนื้อไว้ก่อน เดี๋ยวจะใช้พลระเบิด โอ้ย โอ้ย ตัวระเบิดมาแล้วเพื่อนแล้วก็พลปืนขว้างระเบิดตุ้ม โอ้โหขว้างเต็มหน้าครับผม อุ้ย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  ไอ้พลระเบิด เรียกมาอีกหนึ่งตัว นี่แหละขว้างระเบิดไปแล้ว เฮ้ย รีบๆจัดการมัน ระเบิดหน่อยสิ เฮ้ย นั่นแหละ ปืนไฟมาแล้ว เจ้าตัวปืนไฟนี่ ท่าทางน่ากลัวจริงๆโอ้ยโอ้โห มันพ่นไฟใส่โคตรโหด เฮ้ย แถมแบบว่าเกราะมันหนา ช่วยด้วยฐานจะพัง โอ้โหโอ้โหปืนไฟ เอาละเจ้าปืนไฟ flamethrower พลทหารปืนพ่นไฟ จัดการมัน พ่นเลยเพื่อนฟู หู นั่นแหละ ยิงเข้าไปเรื่อยๆอุ้ยเหมือนจะยิงโดนหลายตัวอยู่ เฮ้ยออกมาสักหลายๆตัวนี่น่าจะเอาอยู่เฮ้ยยืนใกล้ๆกันหน่อยจะได้โดนหลายๆตัว เฮ้ยโอ้โหเอระเบิด นั่นแหละ จัดการเจ้าระเบิดก่อน แม่ระเบิดกันไม่หยุดตอนนี้ ออกมาช่วยยิงหน่อยสิ เฮ้ยโอ้โห คราวนี้ เราจะเน้นเป็นพลทหารอย่างเดียวไปเลย ให้ออกมาเยอะๆแล้วก็ช่วยกันยิง นั่นแหละแล้วก็รีบถล่มฐานด้วยจำนวนทหารที่มากมายละกันฐานตอนนี้เริ่มจะใกล้พังครับผม โอ้ เน้นจำนวนจริงๆสำหรับพลทหาร เฮ้ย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 พ่นไฟพ่นไฟ ออกมาแบบเฮ้ยแล้วยังไงล่ะเพื่อน ไม่น่ากลัวสักนิด อุ้ยเดินทางมาถึงยุคอะไรวะเนี่ยแม่หุ่นยนต์นะผมไปเลยจ้า ยุคสุดท้าย Robot Age มีเทคโนโลยีหุ่นยนต์และก็มี AI เข้ามาควบคุม AI ของโลกโอ้โห robot โคตรโหดดูฐานของเราสิแม่เป็นฐานของหุ่นยนต์รบ AI ดูสิอาวุธเข็มใครก็ต้องกลัวจิ้มหุย ซัวเข้าไปโคตรลึกมนุษย์โบราณไม่กลัวละเพื่อน จ้วงทีนี่แบบหน้าสั่นมาถึงยุค AI กันแล้วนี่ปลดล็อกเจ้าโดรนครับผมมาเลยจ้า นี่เจ้าโดรน จิ้วจิ้วนี่ออกมาสัก2ตัว กำลังดี เฮ้ยศัตรูมาไม่ถึงตัว จิ้วจิ้วจิ้วสุดยอดเอาละยิงเข้าไปในฐานมันอุ้ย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 หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแต่ปืนเรายิงไวอยู่ เอ้ยถ้าแบบนี้นี่เรียกแต่เจ้าโดรนละกัน โอ้ย robot ตัวใหญ่มาแล้วไม่ทันถึงตัวปล่อยออกมาอีกสักหนึ่งเซตตอนนี้ออกมาอีก4ตัวครับผมอุ้ยแค่เจ้าโดรนตัวน้อยนี่ก็ น่าจะ ทำลายฐานได้อยู่เพื่อนโอ้โหเจอเจ้าตัวใหญ่เยอะขนาดนี้ ไหวไหมเพื่อน ไหวอยู่ไหวอยู่ นั่นแหละฐานแตก โอ้โหยังไม่ได้อัปเกรดเจ้า Battle Bot ตัวนี้เลยเมื่อกี้ <laughs> พลังหมัดหุ่นยักษ์ AI โบร แม่หมัดยักษ์ต่อยทีเดียวร่วงครับผม พลังหมัดก็เอาเรื่องอยู่นี่ เดินทางไปที่ไทม์ไลน์3เลยเพื่อน อุ้ยนี่มันบ้านต้นไม้ครับผม warrior หน้ากากคราวนี้นี่เริ่มแบบว่าใช้ชีวิตร่วมกับสิ่งมีชีวิต ดูสิเป็น Jungle Age อ๋อยุคของการใช้ชีวิตในป่าลึกต่อไปเป็นยุคอียิปต์เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับการต่อสู้ในยุคสมัยครั้งนี้ได้เห็นการต่อสู้ที่สนุกตื่นเต้นกันสุดๆเลยใช่ไหมสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วย แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันนะคราวต่อไปจะเป็นยุคอะไรกันบ้างเดี๋ยวต้องมาดูกัน ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ